ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ผมมาดูพามาดูอาการอีกหนึ่งอาการ ที่ตู้เปิดแล้วเงียบเลย มันไม่ติดอะไรเลย ไฟเฟยตั้งหน้าจอนี้ก็ไม่ขึ้นเลย เปิดขึ้นไปเนี่ยแต่นี่ผมทำการเปลี่ยนไปแล้ว คือเบรกเกอร์ ดี ซี ตัวเนี้ย มด ตอนช่วงที่มดมัน หนีน้ำหรืออะไรสักอย่างเนี่ย มัน ขนพวกไอตัวเศษดินนะนะ ผมจะให้ดู เศษดินตามซอกเนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ยเนี่ย เนี่ยนี่มันเป็น ขนดินขนอะไรขึ้นมากันเนี่ย มาทำรังอะว่างั้นนะง่ายๆ แต่ตอนนี้ตัวมันไปไหนหมดแล้วไม่รู้ หาไม่เจอแต่ว่าเศษมันยังอยู่ที่พื้นเนี่ย เนี่ยตามพื้นเนี่ยฮะมันขนขึ้นมา อ่ามันชอบเข้าไปทำรัง ขนเข้าไปอยู่ในตัวเบรกเกอร์เนี่ย หรือในตัวอุปกรณ์ก็แล้วแต่หลายอย่าง เนี่ยทำการเปลี่ยนไปแล้ว บางทีเปิดแล้วตู้เงียบไปเลยเนี่ยไม่ต้องตกใจนะฮะ เราก็เปลี่ยนเบรกเกอร์ตัวนี้ มาวัดเช็คดูแล้วก็เบรกเกอร์ตัว ดี ซี เนี่ยเสีย เนี่ยเปิด ติดแล้วฮะ เปิดติดแล้ว ตู้ก็ทำงานปกติ มันมีหลายอย่างหลายอาการฮะบางที เงียบไปเลยเราไม่รู้ก็อย่าเพิ่งไปรื้อ เปลี่ยน ปกติวันมาลูกค้าบอกว่าเงียบไปเลย ไม่มีอะไรแต่ผมก็พอจะรู้แล้วแหละว่าเป็นอะไร ก็เข้ามาเช็คก่อน นี่ก็ทำงานปกติแล้ว ตัวนี้เป็นหน้าสาม ห้าจุดห้าแรง ก็คู่กับตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ยฮะ ห้าจุดห้า กิโลวัตต์ ทำงานได้เจ็ดแรง เปิดไปแล้ว น้ำไหล นี่ก็อยู่ในช่วงสักสิบเอ็ดโมงกว่าๆกำลังเลยฮะ อยู่ที่สี่สิบสามเฮิรตซ์ น้ำก็พุ่งออกมาเต็มท่อเลยนะ โอเคนะครับ อาการมีหลายอย่าง ต้องดูต้องเช็ค นิ่งเงียบไปเราอย่าเพิ่งเปิด ก็ ปิดไว้ก่อน ถ้าเปิดอาการนิ่งเงียบอะไรก็ปิดไว้ก่อน เรายังไม่รู้ว่าเป็นอะไรก็นิ่งเงียบก็ปิดไว้ก่อน แล้วให้ผมมาดูหรือไงหรือให้ช่างใกล้บ้านมาดู ให้ช่างที่ติดตั้งมาดูนะฮะ ก็จะเป็นการดีมาก เพราะได้ไม่ต้องลุกลามมาเป็นอะไรมาก บางทีเงียบอินเวอร์เตอร์ไม่ติดอินเวอร์เตอร์ติดแต่ไม่ทำงานเนี่ย ก็มีพวกนี้แหละฮะ พวกสัตว์ต่างๆที่มันเข้ามาเป็นจิ้งจกมด หลายอย่างเลยฮะ ที่เข้ามาอยู่ในตู้เราเนี่ย นะฮะ นี่ก็เปิดไว้เลย ลูกค้าให้เปิดทำงานไว้เลย ให้ช่างใกล้บ้านมาดูตรวจสอบดูว่าเป็นอะไรกันแน่ แล้วค่อยทำการใช้ใหม่ นะครับ